สวัสดีชาวโลก
อย่าอย่า
ใครท่านมั้งครับรุ่นนี้
อย่าเห็นนาน
อ่า เห็นไปแล้วทำเบื่อ ให้ใครรู้จัก โบค่ะนั่นนะ
เออ
เจนค่ะ ใครท่านมั้งครับสมัยนี้ใครท่านได้ได้ทำแบบนี้มั้งคนรุ่นไหม
เป็นค่ะ ไปไม่ทันละรอ
รุ่นนี้นะครับสมัยก่อนเห็นแล้วก็ร้องนะครับ รุ่นผมเห็นแล้วก็ร้องกันเลย ไม่ใช่ใส่เกลือกมันใส่ ควาตีนล้วนๆตีนครับขออนุญาตแรงกว่าตีนขวาควาเท้า
ตีนยังแพ้
แต่ก่อนเดินไม่ใส่เกลือก ดานนะครับดาน
แผลส่วนไม่ให้ที่เลือดเอาไว้
ดานหนวดกันครับ
แผะไหนนะล่ะ
แม่รู้ว่าหมอจ่ายไปหนวดข้าวนี่ครับเมื่อนี้เป็นล่มไส้ไส้รองไส้รำนะครับแต่จำเป็นต้องทำเพราะว่าต้องเอาไปกินเอาไปจ่าย
ที่ว่าลบเลยนะเด้อ
นี่พอหนวดเสร็จก็โกยตอนโกยนี่ก็ค่าย
แต่แรกที่
พอค่ายเสร็จทีนี้เอาไปโรงสีลาวพอพายโรงสีลาว
เพื่อนเขาหานานๆแบบแบบนี้นะนี่แผะ
แบกลาว พอไม่กี่วันหมดก็เอาไม้ลาวนะครับเป็นเรื่องอะไรที่ขี้กรานสุดๆเลยกับหนวดข้าว คนอายุอายุเท่าใดถึงจะท่าน
หนุนป้า หนุนเรากับไม่
การุณการุณผมนะว่ายุคสุดท้ายนะว่าประมาณนั้นยุคสุดท้ายเพราะว่า
เห็นแต่แบบนี้เหรอที่บ้านหนวดอะไรแดงค่ะ
พอเครื่องนวดไอ้รถเก็บข้าวมันก็เริ่มมาแล้ว
เท่ๆไหม
เออย่างเอา
ส่วนรุ่นแม่นะครับอาจจะท่านรุ่นทีมข้าวตำข้าวกัน
เออนั่นแหละ ทำยังเห็นแต่แบบมัน
ย่างเลยอ่ะ
เก็บแบบนี้
ผูกมาแล้ว
แต่แบบ
นี่หนวดข้าวมาก่อนเอาฟาง
คิดว่าเสร็จแล้วเนาะ
ฟางนี้เอาไปอบอบไก่
พอโรงงานหายอะไรพอ
ต้องคอยช่วยกับหลายๆคน
พอพอโรงโรงทำลูกหายอันไปไหนมันเลย
พี่น้องมีกี่คนกะ พี่น้องกี่คนก็ต้องมาช่วยกันหมด
ยัง มาให้มาให้กำลังใจป้า
หนวดข้าวนะครับหนวดข้าว
อืมผ้า น้ำมาให้เนาะ
วิธีหนวดก็คือเอา มาหมุนหมุนแล้วก็เหยียบแล้วก็บิดนะครับเอาตีนบิดบิดบิดมันมาชนกัน ไอ้ขาเปลือกมันจะมาชนกับเบียดกันกันออกมา แล้วก็แรงแรงออกไหมลาวก็มาบิดบิดไหมแล้วก็เลือกออก พอขั้นผ่อน
ยังคน ยังคนสาธิตเลย
ผ่อนขั้นตอนนี้ไปปุ๊บก็เป็นการเป็นเขาเรียกว่าใช้บาดังหรือดองนะครับ
อีกเดียวคนเดียว
ควัดที่นึงลาวไม่ใช่ควัดได้รอนมีเครื่องรอนเป็นรูรู รอนรอนรอนเพื่อเอาเขาเรียกเอาสร้างหรือเอาฟางนี้ออก พอเอาฟางเอาฟางนี้ออกเสร็จก็ ตากแล้วไม่ต้องตากแล้วไปลงสีเลย อ่านี่ต้องแรงออกเลย เอาแมทมันออกนะครับแต่ถ้าไม่เอาออกก็คือจะได้ไก่ ส่วนหนึ่งก็คือไก่เมื่อก่อนก็ไก่มาล้อมเต็มเหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องหนวดบนเรือนข้าว เป็นอะไรที่ว่าร้อนแล้วก็เอือดแล้วก็ขั้น ที่การสุดๆเลยครับสมัยก่อน นี่ครับวิธีหนวดข้าวแบบดังเดิม แต่ก่อนก็ใช้ซาดซาดเลย
แบบอายุ
อันนี้ซาดมันนี่มารุ่นหลังแล้ว
แบบเดาอันนี้
เหนื่อยนะครับเมื่อก่อนเหนื่อยแต่ว่า บอกไม่ตกเลยพอด้านน้ำน้ำจะกินนี่ก็ต้องตักมา
เอ๊ะป้าทำกันหลานเลย
อืม
เห็นว่าหลวงคุณนู้อ่ะป้าไม่ต้องทำอะไรหมาบอก
ก็ไม่ ก็ไม่ทำเหมือนอย่างมังเลยหลังที่ อยากทำ
หมาคนเราเลยนู่นนะจริง
นะครับไว้สำหรับคน รุ่นโลกรุ่นล้านไว้เล่นะครับนี่ว่าวิธีหนวดข้าวหนวดต้นผือ
ๆให้
อ้าวก็จับครั้งแล้วนี่มาอยู่เลย
รุนโล ให้ให้รุนโลรุนร้านแรกว่าแรกได้ไอ้นี่อ่ะแก
นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นูส่วน
อุ้ยชิงชิงนู่นมา
ทุ่งหน้าก็เป็นกำลังจะเป็นทุ่งมั่นนะครับอีกไม่นาน สวัสดีชาวโลก